วันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายนั่งประชุมกันในโรงธรรม สนทนากันว่า ในกาลก่อนพระพุทธเจ้าของพวกเรา เมื่อทรงอดทนสังสารทุกข์ และทรงบำเพ็ญขันติบารมี ทรงชื่อว่าเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งปวง ครั้งนั้น พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระคันธกุฎี เป็นที่ประทับของพระองค์ ทรงได้ยินถ้อยคำของภิกษุเหล่านั้นด้วยหูทิพย์ของพระองค์ ทรงลุกขึ้นจากที่นั่นเสด็จมาโรงธรรมสภา จึงตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยเรื่องอะไรหนอ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า เรื่องชื่อนี้ จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มิใช่ในกาลนี้เท่านั้นที่เราอดกลั้นสุขทุกข์ แม้ในกาลก่อน เราเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ก็ได้อดทนทุกข์คือความตายของตน ได้สละชีวิตของตนเพื่อต้องการได้ชีวิตมารดาของตน แล้วได้ทรงนิ่งอยู่ ทรงถูกภิกษุเหล่านั้นอ้อนวอน แล้วจึงทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า
ในอดีตกาล มีแม่โคตัวหนึ่งชื่อว่าผลา อยู่ในที่ใกล้เรือนของกฎุมพีคนหนึ่ง ผู้อยู่ในแคว้นโกศล แม่โคนั้นได้มีลูกตัวหนึ่งชื่อว่าพหลบุตร วันหนึ่ง แม่โคชื่อว่าผลานั้นพร้อมกับลูกโคผู้เป็นบุตรของตน ได้ออกจากที่นั่นไปกับโคทั้งหลายแต่เช้า และทิ้งลูกโคไว้กลางฝูงโค แม่โคเที่ยวหาหญ้ากลางป่าเพื่อต้องการกินหญ้าอย่างสบายตัวเดียวเท่านั้น ลูกโคก็ไม่ละทิ้งฝูง เดินไปที่มีหญ้าเพื่อกินหญ้ากับฝูงโค
ครั้งนั้น เสือโคร่งใหญ่ตัวหนึ่งอยู่กลางป่า เห็นแม่โคกำลังกินหญ้าที่งอกขึ้นบนดินในที่นั้น แล้วคิดว่า เราจะจับแม่โคนี้กิน จึงเข้าไปใกล้แม่โคนั้น ผู้ยืนอยู่ที่นั่นตัวเดียวกลางป่า แม่โคเห็นเสือโคร่งใหญ่มาใกล้ตน จึงเงยหน้าขึ้นมอง แล้วถามเสือโคร่งว่า ท่านเสือโคร่งผู้เจริญ ท่านมาใกล้ข้าพเจ้าเพื่อประโยชน์อะไรในที่นี้ เสือโคร่งใหญ่ได้ฟังคำนั้นแล้ว จึงกล่าวกับแม่โคว่า แม่โคเอ๋ย ข้าจะจับเจ้ากินตรงนี้ แม่โคฟังคำนั้น แล้วจึงกล่าวกับเสือโคร่งว่า พ่อเสือโคร่ง ถ้าว่าท่านจะกินข้าพเจ้า ท่านจงคอยที่นี่หน่อยหนึ่งก่อน มีลูกโคตัวหนึ่ง เป็นลูกของข้าพเจ้าอยู่กลางฝูงโค ข้าพเจ้าจะไปที่นั่น เพื่อให้ลูกได้ดื่มนมของข้าพเจ้าเสียก่อน แล้วจะลาลูกก็จะกลับมาหาท่านโดยเร็ว จากนั้นท่านจะกินเนื้อและเลือดในร่างกายของข้าพเจ้าได้ เสือโคร่งฟังคำนั้น แล้วจึงกล่าวกับแม่โคว่า แม่โคเอ๋ย ถ้าว่าถ้อยคำของเจ้าเป็นความจริง ข้าก็จะปล่อยให้เจ้าไปหาลูกของเจ้า แม่โคได้ยินคำนั้นก็ดีใจ
แม่โคครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว ก็จะบอกให้รู้ซึ่งคำสัญญาที่ตนได้ให้ไว้กับเสือโคร่งที่จะให้กินตน แก่ลูกโคได้ฟัง ลูกเอ๋ย แม่ได้ให้สัญญาแก่เสือโคร่งไว้ในป่า เพื่อให้กินร่างของแม่ และเพื่อมาลาเจ้าในวันนี้ เจ้าจงอยู่อย่างเป็นสุขเถิด แม่จะไปหาเสือโคร่ง ลูกโคเมื่อได้ฟังคำนั้นแล้ว จึงถามมารดาของตนว่า แม่เอ๋ย เพราะเหตุอะไรหนอ แม่จึงกล่าวคำอย่างนี้แก่ลูก เมื่อนั้นแม่โคจึงปรึกษากับลูกของตน แม่ทำความสัตย์ไว้แก่เสือโคร่ง เพื่อจะให้กินในป่า แม่จะต้องไปหาเสือโคร่งนั้น วันนี้แม่ต้องตายแล้ว ลูกจงอยู่เป็นสุขในที่นี้เถิด ตลอดเวลาลูกอย่าละห่างจากฝูงโคนะ ลูกโคเมื่อได้ฟังคำแม่แล้ว ก็จะห้ามแม่ของตนจึงกล่าวว่า ข้าแต่แม่ผู้เจริญ แม่อย่าไปหาเสือโคร่งในวันนี้เลย ลูกไม่มีที่พึ่งแล้ว อยู่ที่นี่ไม่อาจจะอดทนความพลัดพรากจากแม่ซึ่งเป็นที่รักของลูกได้ แม่จงอยู่กับลูกเถิด อย่าทิ้งลูกไว้ที่นี่ แล้วไปให้เสือโคร่งกินเลย ลูกจักมีชีวิตอยู่อย่างไร เพราะไม่เห็นหน้าแม่ ถ้าว่าทิ้งลูกไปวันนี้ ลูกก็จักตายวันนี้ เพราะไม่ได้ดื่มน้ำนมของแม่ แม่โคเมื่อได้ฟังลูกของตนแล้ว จึงกล่าวว่า ลูกเอ๋ย แม่จะไปหาเสือโคร่งในวันนี้ เพื่อให้กินเนื้อของแม่ และเพื่อเป็นบุญในอนาคต ลูกจงอนุโมทนาบุญของแม่ เพื่อความสุขในอนาคตเถิด แม่ไม่เคยพูดเท็จ แม่เคยพูดแต่ความจริง ลูก แม่ได้ให้สัญญาแล้ว จะไปเพื่อบำเพ็ญสัจจะนะลูก
ลูกโคฟังคำนั้นแล้ว จึงทำการเดินเวียนขวาแม่โค เพราะความรัก ความกตัญญูกตเวที แล้วกล่าวกับแม่ว่า แม่ผู้เจริญ แม่จะให้ร่างของแม่แก่เสือโคร่งนั้น เพื่อต้องการเป็นใหญ่ในทานของแม่หรือ แม่โคได้ยินแล้วจึงกล่าวกับลูกว่า ลูกรักเอ๋ย วันนี้แม่ให้คำสัญญาไว้ เพื่อจะให้ร่างของแม่แก่เสือโคร่ง ถ้อยคำของแม่ย่อมเป็นความจริง ถ้อยคำที่เป็นเท็จไม่เคยมีแก่แม่ในกาลไหนๆ ขึ้นชื่อว่าการกล่าวคำสัตย์นั้นย่อมให้สมบัติทั้งปวง แม้เทวดาและมนุษย์ก็สรรเสริญแล้ว ขึ้นชื่อว่าการกล่าวคำเท็จเป็นบาปกามมาก แม้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ติเตียนแล้ว เพราะฉะนั้นแม่จะไม่ละทิ้งคำสัตย์ แม่จะไปหาเสือโคร่งเพื่อให้ร่างของแม่แก่เสือโคร่งนั้น แม่โคกล่าวอย่างนั้นแล้วจึงลาลูกของตนเข้าไปหาเสือโคร่งที่อยู่กลางป่า ครั้งนั้นลูกโคเห็นแล้วจึงร้องไห้ติดตามไปข้างหลังแม่ของตน แล้วกล่าวกับเสือโคร่งว่า ท่านเสือโคร่ง ท่านจงอนุเคราะห์ข้าพเจ้าเถิด ท่านจงกินข้าพเจ้าแล้วปล่อยแม่ของข้าพเจ้าไป จงให้แม่มีอายุยืนนานอยู่อย่างมีความสุขเถิด เพราะท่านกินเนื้อและเลือดในร่างของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะอดทนความทุกข์ได้มาก ด้วยบำเพ็ญขันติบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนั้น ลูกโคกล่าวว่า ท่านเสือโคร่ง ท่านจงปล่อยแม่ตามคำของข้าพเจ้าเถิด แม่ของข้าพเจ้าแก่แล้วมีเนื้อไม่อร่อย ข้าพเจ้ายังหนุ่มย่อมมีเนื้ออร่อย ท่านจงกินข้าพเจ้าตามประสงค์เถิด จงปล่อยแม่ของข้าพเจ้าไป ครั้งนั้น เสือโคร่งฟังคำของลูกโคแล้วคิดว่า ลูกโคตัวนี้พูดด้วยความเมตตามีจิตใจดีงาม ยอมสละชีวิตเพื่อแม่ หากเรากินทั้งสองเราจะตกนรก เราจะปล่อยทั้งสองให้พ้นจากความตาย เมื่อคิดได้แล้ว เสือโคร่งจึงปรึกษากับลูกโคว่า ลูกโคเอ๋ย ข้าพเจ้ายกโทษให้ท่านทั้งสองแล้ว ท่านทั้งสองจงกลับบ้านไป เพื่อเป็นบุญให้ข้าพเจ้าทุกครั้ง สัตว์ทั้งสามมีความสุขร่วมกัน เนื่องจากคำพูดของแม่โคที่เป็นความจริง และการบำเพ็ญขันติบารมีของลูกโค รวมถึงความกตัญญูกตเวที เมื่อภพของท้าวสักกะเริ่มร้อน ท้าวสักกะจึงคิดถึงสาเหตุและกล่าวว่า เทวดาหรือมนุษย์คนไหนบำเพ็ญบุญ ทาน หรือประพฤติพรหมจรรย์อย่างถูกต้อง จะทำให้พวกเขาได้เคลื่อนขึ้นสู่ภพอันสูงส่ง
ขณะนั้นท้าวสักกเทวราชเมื่อทรงทราบเหตุนั้นก็มีพระทัยยินดี ทรงดำริว่าสัตว์ทั้งสามเหล่านี้มีคุณมากในโลก คือ คำสัตย์ ความอดทน และความกตัญญู ท้าวสักกเทวราชจึงเสด็จลงจากเทวโลกไปที่สำนักของสัตว์เหล่านั้น แล้วประทับยืนอยู่กลางป่า ทรงแสดงธรรมแก่สัตว์เหล่านั้น ครั้นท้าวสักกเทวราชทรงแสดงธรรมแก่สัตว์ทั้งสามเหล่านั้นแล้ว ทรงพาสัตว์ทั้งสามนั้นไปเทวโลกชั้นดาวดึงส์ ด้วยอานุภาพของพระองค์ ทรงเอาปราสาททิพย์วิมานหลังหนึ่ง ได้ประทานให้แก่สัตว์ทั้งสาม บริบูรณ์ด้วยนางเทพอัปสร มั่งคั่งด้วยทรัพย์อันเป็นทิพย์ รื่นเริงด้วยการฟ้อนรำและดุริยางค์ทิพย์ ขณะนั้นสัตว์ทั้งสามดำรงอยู่ในปราสาทวิมานทิพย์ เสวยสุขสมบัติอันเป็นทิพย์ ละอัตภาพของตนเป็นเทพบุตรและเทพธิดา อยู่ในปราสาทวิมานของตน
พระพุทธเจ้าครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว เมื่อจะทรงประชุมชาดก จึงตรัสคาถาสุดท้ายว่า ท้าวสักกะเทวราช ผู้นำสัตว์ทั้งสามในกาลนั้น ได้เป็นพระอนุรุทธะ ผู้ปรากฏว่ามีตาทิพย์ในกาลนี้ แม่โคชื่อว่าผลาในกาลนั้น ได้เป็นพระนางมหามายาในกาลนี้ เสือโคร่งตัวอยู่ในป่าในกาลนั้น ได้เป็นพระเจ้าสุทโธทนะในกาลนี้ ฝูงโคเหล่านั้นทั้งปวง และหมู่เทพเหล่านั้นทั้งหมดในกาลนั้นทั้งหมด ได้เป็นสาวกบริษัทสี่ของเราในกาลนี้ ลูกโคชื่อว่าพหลบุตรในกาลนั้น ได้เป็นเราผู้ตถาคต ตรัสรู้เองโดยชอบ เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกในกาลนี้ ท่านทั้งหลายทั้งปวง ผู้มีความเคารพ จงทรงจำชาดกไว้อย่างนี้ ด้วยจิตที่มีความเคารพยิ่ง